ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานรีไซเคิลพลาสติกตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 7 ตำบลมะขามคู่ อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง จนทำให้เกิดกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งสู่ท้องฟ้า จนสามารถมองเห็นได้ในระยะไกล หลังเกิดเหตุร้อยตำรวจเอกสุริยากุลบุญมา พนักงานสอบสวนสภ.นิคมพัฒนา ได้ประสานรถดับเพลิงเทศบาลตำบลมะขามคู่ และรถดับเพลิงจากเทศบาลใกล้เคียง พร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างพรกุศล เข้าระงับเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดเหตุเป็นโรงงานหลอมเม็ดพลาสติกขนาดใหญ่ ชั้นเดียว บนพื้นที่หลายไร่ เจ้าหน้าที่ต้องเร่งระดมฉีดน้ำดับสกัดเพลิง ที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง ใช้เวลานับชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ แต่ก็พบว่าโครงสร้างของอาคารบางส่วนได้เกิดการทรุดตัว เนื่องจากนักดับเพลิงไม่สามารถเข้าไปฉีดน้ำสกัดเพลิงภายในโรงงานได้ นอกจากนี้ยังทำให้เครื่องจักรถูกเพลิงเผาไหม้จนได้รับความเสียหายทั้งหมด แต่ยังโชคดีที่ขณะเกิดเหตุไม่มีพนักงานทำงาน เนื่องจากเป็นวันหยุดจึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต เบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน และเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมมลพิษจังหวัดระยอง พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง อย่างไรก็ตามโรงงานแห่งนี้เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้มาแล้ว1ครั้งเมื่อประมาณ 3 เดือนก่อน
ที่เป็นเจ้าที่ดับเพลิงนะครับ บอกว่าจะต้องใช้โฟ